สวัสดีครับทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมารับประทานอ่อมม้าม อ่อมม้ามพี่น้องใส่มีข้าวฮ้อนๆเลย อ่อมม้ามใส่อันผักคุณเลิศนะครับ ผักคุณเลิศนะครับ แล้วก็ผักคุณชีลาวนะครับเนาะ ใส่ลูกโดดนำนะครับเนาะ ม้าม ม้ามครับพี่น้อง มันจะออกคล้ายๆอ่อมน่องงัวนะครับเนาะ ม้าม บ่แม่นม้ามงัวเด้อ ม้ามหมูครับพี่น้อง อื้อหือ เนาะ แซ่บเพื่อนพี่น้อง แซ่บเสือมา เห็นบ่ ตับเหล็ก ตับเหล็ก อ่อมตับเหล็ก คนบ่มักกินหวานคาว มันฮ้อนเด้อ ผักข่อยอยู่ข้างล่าง พี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อน บ่ได้ลงคลิปเมื่อวาน แกะกี่ยางไปขายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาแม่น้ำ ปลาไปหามานี่พี่น้อง แต่มันเป็นก้างนะผม อู มันกินยาก <laughs> บาด มันจังบ่ เอาผักเนี่ยครับ ผักเนี่ยพี่ ผักอยู่ล่าง ผักอยู่ล่าง โอ้ มันฮ้อนเลยพี่น้อง เห็นบ่ ย่างฮ้อนเลย หอมแดงกระเทียมก็มาพี่น้อง <laughs> เฮียนอยู่กลางบ้านจริงๆ พี่น้องเอ้ย เผ็ดรสจัด มันต้องจ้ำแจ่ว พริกแห้ง จักหน่อยก็โทรศัพท์เก่ามาแลกมาขาย แลกไข่ สมัยตะกี้มัน หมาแลกคุเด้พี่น้อง กูมือบ่ได้แล้ว <laughs> เจ้าสิเอาคนแรกกู พริกแห้ง เฮ้ย พริกแห้ง เผ็ดฮ้อนปาก ฮ้อนปาก ขออนุญาตเอ่ยชื่อลาวเด้อ ลาวเก่ง ลาวกินข้าวมือเดียวเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> ฝีมืออีหลี เฮ้ย แม่ออกบ่กินนำเด้อ ม้าม ลาวบ่กิน หนู กบ แม่ออก พวกเครื่องนอกเครื่องในแบบ นี่มันเป็นจั่งใด ลาวบ่ค่อยกิน <laughs> กินอาหารอีสานบ่ค่อยปานใด ลาวก็ได้ เอาฮ้อนใส่ เอาฮ้อนพุง พริกแห้ง อิหยังก็ฮือๆอยู่ <laughs> โอ้ พี่น้อง เบิ่งข่าว มีบ้านฟินแลนด์นะพี่น้อง มันเรื่องจริงอยู่บ่ คือว่าพี่น้องเนาะ เงินทอง กิเลสตัณหา ความมีแฮง <laughs> ตรงนั้นตั๊ว บางเทื่อรวยหลายก็มีความสุข อยู่นำกันบ่ได้คือเก่า แต่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างนะ อันนี้คืออีหลีนะ มีเงิน มีความสุขอยู่ แต่ว่าหั่น มันสิว่าจั่งใด ส่ำนี้ล่ะ บ่เว้าดอก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ